หนึ่งเริ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้กับผมเกมครับ
ม่อนครับผม
วันนี้เรามาดูคลิปไฟระหว่าง ผู้บงการแรงโน้มถ่วงบาโลแมกเนส
กาวิเดียเนลทริงเกอร์ครับผม
งั้นเรามาเริ่มการ์ดไฟกันดีกว่า
โอเคครับตัดกองครับผมแลกกันตัดกอง เชิญครับคุณเกม เอาเลย
อย่าสับตัว soul charge ผมลงใต้กองเยอะนะครับคุณม่อน
ไม่เป็นไรครับดีนะ
เดี๋ยวผมตัดอุกกาบาตคุณลงให้ไม่เป็นไร
โอ้ย เริ่มก่อนเริ่มหลังลูกเต๋า
เอาเลยคอยเลยผมไม่เกลียด
ผมคอยบ้าง
คุณก่อนเลย
หกนะ
หกเลยเออตรงนี้เอา
เอาล่วง
ลวงโทษไม่เป็นไรลูกไป ขอโทษทีทุกคน มือมันไปไกลเกินสี่
สี่โอเคผมเริ่มก่อน
โอ้ ยเริ่มหลังอีกแล้ว
จั่ว5ใบครับ
เฮ้ยพลังหมุน
เปลี่ยน3ไหมครับผม
เปลี่ยนสามมายังแล้วหนึ่ง
เอาเราตาม
สอง
โอเค
มาเร็วจัง
สามโอ้โห
โหนัดแกมมา
กับสโก
ยังไงดีคุณม่อน
ยังไงยัง
อุกกาบาตเริ่มก่อนงั้นหรือสวยแล้วงี้
สวยถือพีจีหรือเปล่าครับ
ไม่ถือ
ถ้าก็มาคุยก็คุยดีกับผมได้
แล้วถ้าผมถืออะ
โอเคครับเข้าเทิร์นครับโจหนึ่ง ที่อุกกาบาตเลยครับได้เก่ง
เอาเลย
ลงมาเปิด7ครับหยิบอุกกาบาตกี่ใบก็ได้
เข็มขัดเหยียบ
ได้กี่ใบเอ่ย
ทำใจพวกนั้น
5 6 7ไม่มีครับ
คุณว่าคุณจะมาเปิดไม่เจอแบบนี้ในคลิปไม่ได้นะคุณ
อันนั้นไม่ใช่คำขู่ครับเป็นคำพูดจริง
อุ้ยไม่เจอเหรอ
ไปอุกกาบาตครับผม
ไม่ทางไหนเลยซอง
ชาร์จหนึ่งครับผมแล้วก็ผ่านเลยชาร์จฟอนต์
เริ่ม turn
เด็กแม่งโคตรทำร้ายจิตใจ
จั่วการ์ดชุบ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 โอเค
ก็บอกว่าคุณไม่ถึงลำเอียงเนี่ย
ผมรอที่กันว่าอะไรผมทิ้งฮิว
เชิญครับ
ไว้เกียร์หนึ่งผมเรียกกด soul charge ก่อน
อือฮึ
ชุบผมกดตัวเริ่มจั่วหนึ่งโอ้โหบาโลแมกเนสผม โอ้โหไรบาเทอร์ soul charge สองพลังแห่งพี่น้อง
เย่เจด้วยครับโอดิเกอร์สุดสวยของคุณออกไปแล้ว
ทั้ง PG ทั้ง over เลยโอ้โหไม่เป็นไรผมลงคนนี้ soul charge หนึ่ง
โอ้ยโดนแหกอีกแล้ว
นี่อ่ะผม8,000 vanguard ผม van เปิด
เข้าเลยครับ
คลิโอ้ยไม่มี
ลูกกระบาลนะ
ชุบ8,000 vanguard ฮะ
สเปลครับโอเคครับ
โอ้ผ่านเลยฮะ
เอาเทิร์นจั่วครับผม ทิ้งฮิวทิกเกอร์ครับไล่ครับเกียร์2แต่3จน1ครับ
โจ๊ะ
ทำอะไรไหมไม่ทำครับเอ้ยทำก่อนอย่าลืม
จะลืมไปอุกกาบาตซะละ
ชาร์จหนึ่งเลยครับชุบชาร์จโบแล้วก็15เป็นจ่ายเลยง่ายสุด
15 vanguard เข้าเลยครับเข้าเลย
ทัตไลแคนนอน
ไม่มีครับอุกกาบาต
1 damage เช็คโอ้โหตัว soul charge ผม
ผ่านเลยครับ
stand and draw โชเตอย่างนี้ก็ต้องลุยกันแล้วสินะเพื่อนๆผมทิ้งเป็นเกรด2เอ้ยผมทิ้งเป็น เกรด2คนนี้เลย
เชิญเลย
อยากว่าทำไมนะล่างนี้บอกนะ
ไร เกรด 2บาโร จากนั้นผมร่ายบัตเทอร์โซอีกรอบหนึ่งพลังพี่น้องชาร์จชาร์จโอ้โหชาร์จฟอนต์ จากนั้น ถอยคนนี้ลงมา
อือฮึ
คอคนนี้ จากนั้นลุยกันเลย vanguard 10,000
เข้าเลยครับ
เช็คครับไม่มี trigger
อุกกาบาต
เอ้ย 18 vanguard hit skill ครับ
อุกกาบาตอีกแล้ว
hit soul charge 1
ให้เลยครับ
soul charge 1 ชาร์จคีครับผ่าน turn
เข้า turn จั่วครับผม ที่อุกกาบาตอีกรอบหนึ่งครับ อะไรครับ
อืม
วันละสองตอน
เนลทริเกอร์
นี่ขนาดเปิดมาเจออุบาทคุณยังทิ้งอุบาทรัวๆขนาดนี้
คุณก็รู้ว่ามือผมมาสุดยอดมากเล่นอะไรไม่ได้เลย
มืออะไร มืออะไรนี่ตอนเดบิวต์
สกองครับผม
ฮันแน่
ขออนุญาตเช็คโซแป๊บนะครับดูมือก่อน
เอาเลย
เอาเป็นโจทย์2เลยครับผม
ไม่ไหว
มุ้ยไม่ชาร์จด้วย
ชาร์จทำไม
แสดงว่าไม่มี ตัวจั่วหรือเปล่านะ
แปะครับลงคนนี้ครับผม ปุ๊บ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  ลงคนนี้ครับ skill ครับผม soul blast หนึ่ง เอากระบาดจากมือ2ใบเข้า order zone จุ๊บแปะไปเลยบวก2,000ชุบมือกี่ใบครับคุณเกม
มือ
ใช้รหัสแปลงร่าง
สี่ใบเอง
โอเคครับ battle นะแบนนี่นะครับ
สงสัย
กี่ใบดีเอ่ย
สงสัยจะมีแบบ Zero One
5ใบแล้ว
แบบ
โอ้โหห้าใบผล trigger คูณสองอ่ะยิงเรียวผมสองใบ
มีบอกวิธีการใช้ใน หน้ากากไปแล้ว
จะเป็น28 2กิ
เออแค่แปลงร่างก็ใช้เป็นเลย
ผมไม่รักตัวกลัวตายเข้ามา
เปิด
บาดแผลที่กลางหลังความอายของนักดาบ
เฟิร์สครับคีครับ
โอ้โหคี
ลาเทคของปกติก่อนเป็นคีพลังอีกครั้งหนึ่งเป็นคีพลังอีกได้หนึ่งครับ
เป็นคีให้แบนสองรอบแล้วพลังให้ข้าง
ใช้ไปสองรอบพลังให้สองอย่างละข้างโอเคอีกได้หนึ่งครับเป็นคีครับ
โอ้โห
มันเลยทีนี้เป็น <laughs> คีแวนพลังข้างนี้แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเป็นคีแวนพลังข้างนี้เท่ากับเป็น 2 4 6 6 คีครับ
เอาสัญลักษณ์ความเป็นชาวญี่ปุ่นไปปืนติดเลย
หก damage damage ที่หนึ่ง damage ที่สอง critical trigger all vanguard damage ที่สาม damage ที่สี่ โอ้แป๊บนึงนะ กี่คีนะ
6คีครับขออีกสองแบบ
ผมขอสอง heal
ไม่ฮิวก็ over ครับผม โอเวอร์ไปแล้วผมลืมแต่ขอ2ฮิวครับ อีกข้างก็เลย
heal trigger
ขออีกใบหนึ่งครับ
heal ได้พลัง vanguard heal ได้พลัง vanguard
เก่งเก่งคนนี้เขาเก่งจริง
ตกสี่ที
เป็น 50,000
อ้าวอ้าวคุณม่อนคุณ
ได้เข้าสุกเวฟเลยทีนี้ ผ่านเลยครับ
เฮ้ยผมถึงโทษที stand and draw นี่
ผมที่ว่าโมแล้วคุณโมกว่า
ขอนับโซ่ก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ไอ้
ขาด6ใบเอ้ยไม่เอ้ยไม่ใช่ 6นี่นะ
เฮ้ยรู้จักยาดีกว่ากูไม่ได้ทำเหมือนกัน
ทิ้งเกรดสอง ride คนนี้
อือฮึ
เอามือเข้า soul
ยานี้
จะเป็น 10
ตอนนี้ soul 10ใบ ถ้าเอาเข้าจะเป็น
ตอนนี้เป็น 10 12ชึบขออนุญาตนะ ชึบอันนี้จะเป็น5แล้ว
ใช่
10แล้วโอเค
ถ้ามีถ้าไม่เข้าเรื่องมัน
จะ
เอา
ตายแก่ได้
เข้าเป็น
เข้า จั่วหนึ่ง
อือฮึ
soul charge หนึ่ง
มันจะเป็น12ขาด3ใบ
เดโมเนียมแท็กติก
ครบแล้วนี่
มันชื่ออะไรแพนโดมิเนียม
ใช่
ได้เวลาสร้างคอนโด
โคโรเมียแทติก
soul charge สี่ มา
เติมโซจัดเติมโซจัด
ถึงข่าวของผมแล้วผมขอคืนหน่อยละกันแต่ไม่มีตัวตีไม่เป็นไรผมคอบาโลมือผมไม่เพลด้วย
เอาเลยผมเสร็จทิ้งอยู่แล้ว เสร็จครับเสร็จหมื่นแล้ว
คอทำไมลืมเลยไม่ต่างกันแวนการ์ดโจมตี23เอาเข้าโซให้หน่อยครับ
เอาครับฟิว
โดด2คนลงมา
ใครบ้างครับสุดหล่อ
มือกี่ใบครับ
มือ5ใบฮะ
โอ้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคน เราไม่น่ารอดอยู่แล้วเธอหน้าหรือเปล่านะขอคิดก่อนนะ
คุณอาจจะรอดอาจจะได้ฮิวเบิ้ลฮิวอะไรเงี้ย
อุ้ยคุณเห็นผมเก่งขนาดนั้นเลย
โอ้โหคุณตกอย่างนั้นใส่ผมผมก็แบบผมก็เหนื่อยใจแล้ว ผม เดี๋ยวจะเล่น safe ครับ
สอง
หรือจะไม่
สองนี้ก็ได้
เอาเลย
23 2พีเอาไงดี
PG นะครับ
Twin Drive first check PG second check ไม่มี
ไดโบแต่มี PG นะคุณ
23
23อีกข้างเท่าไหร่
28
เอากระเป๋าโชว์เฉยเว้ย
28 กาดแล้วครับ
28ครับ28ทีเดียวทีเดียวโอ้ผ่านเลยครับผ่าน
โนกาครับ โอ้ฮิวครับฮิวไม่ได้
โอ้ผ่านเลยผ่านเลย
มือกี่ใบครับ
มือ5ครับมือ5
5ใบเฮ้ยครับผมเทิร์นจั่วครับไลน์ครับเนอร์เจอร์โฆษณาครับผมเจอหนึ่งใบ
ว้า
แปลกจากเลย2ใบ
นี่มันศึกของอะไรกัน
เลยของคนคีโมเล่นกันครับไม่อะไรเลย ชุบชุบ
อยู่เป็น
เราจะมีคำว่าบาดแผลที่ข้างหลังของเราของเราดาบอีกต่อไปแล้ว
คนถือพีจีอ่ะ
เพราะรอบนี้อับอายจริง ยังไงดีจัว 2
ใบแรกจั่วครับ เหมือนรู้ใจอีกใบหนึ่งก็จั่วเหมือนกันครับ
ใบต่อมา
รู้ใจจัด
เฮ้ยรู้ใจด้วยอ่ะ
แต่ 3จั่ว1อ่ะโอ๊ยลาก่อนไม่ใช่ SP
อ้าวอ้าวอ้าว
จั่ว1ครับ นี่ไม่เก่งละ มือกี่ใบครับ
มือห้า
มือ 5ลงครับคิดจะชาร์จหนึ่งไหมไม่ชาร์จครับ
ห้าใบเอง
ผมใช้การไลฟ์ก็
ไม่ชาร์จจริงเหรอ
เอ้ย
ลืม
ใช่มาครับชาร์จถอดนี้มาครับชาร์จแล้วทุกคนอย่าลืม
ผมว่าอยู่คุณไม่ชาร์จคุณเจออุกกาบาตครบยังไง
เจอบาทครบยังไงใช่แล้วก็โซบาร์ไปฮะ ชาร์จเผื่อไหมชาร์จเผื่อก็ได้ตัด 2,000 อู้ยเหมือน
โอ้ ย trigger มากี่ใบแล้วเนี่ย
ได้ยิน กี่บาทเหรอครับ
1 2 3 4 5 6
มีแค่นี้แหละครับ
6ใบเหลือเต็มกองเลยดิ มี over ในนั้นด้วย
ใช่หรือเปล่าหัวถือโอเวอร์ไปแล้วก็ได้นะ
โอ้ย
มือกี่ใบ5ใบเนาะ
5 5 5
ถ้าจะผมมีจะมีโบใบหนึ่งกับพีจีใบหนึ่งสินะ
ใช่
แบริ่งครับ5ใบนะครับไปเลยตู้ม เป็น38ครับผมเพิ่มมารวมกับเทค 15,000 2
Perfect Guard แล้วก็ทิ้งไปที่โบที่เช็คมาได้เลยล่ะ
โฟเช็คครับ พีจีครับเซ็กันครับไม่มีครับ
โอ้เล่นไม่เป็น
20,000เป็นการครับผม
อีกข้างเท่าไหร่
อีกข้างนี้จะเป็น30,000ครับผม
คนที่เล่นไม่เป็นอะผมตายละ
อ่ะ ฮิวอยู่เปล่า โอเคพอแล้วพอแล้ว
ตายแล้ว มันขาด <laughs>
อ๋อ ใช่ขาด 5,000 แล้วก็ข้างนี้ PG โอเคแล้วผมก็ไปดูกับเธอหน้าผมจะขาดเลยหัวกองไม่ชี้
ไม่เป็นไรเกมนี้เราได้ทำให้คุณม่อนหวัดเสียวเล่นละด้วยการฝั่งไฟนะฮิว
ไม่ไฟดันฮิว โอ้โห เสียวก็เลยทีเดียว
มาเกมนี้ผมเริ่มก่อน
เอาเลยครับคุณจะเชิญแห่เอาที่สบายใจ ชุบ ชุบกัน
สุดยอดแห่ง
ความโมเหม็น
ความไดชาวได
บอกแล้ว
แบบนี้ต้องแบบเอากูแบบจะเฮกซาแล้วว่าแบบชาวไดใส่กัน
น่าสนใจนะครับจากผมอยากเจอของคนนั้นเหมือนกันครับผม
เอาคนที่อยู่คลิปแรกนะที่ลงไปแล้ว
ใช่ครับใช่ครับอยากเจอคนนั้นบ้างครับอยากเจอคนที่ชื่อเอ็กซ่าคนนั้นมากเลยอะ กลัวตัวสั่นเลยตอนนี้ผมกลัวตัวสั่นเลย โอเคครับวันตอนนี้คนเกมเริ่มก่อน จั่วห้าใบครับ
แน่นอน โอ้โหจั่วโอเวอร์อีกแล้ว
โอ้โห สองใบดีไหมเอ่ยสองใบแล้วครับ ชึบชึบโอ้โหชีวิตดีเกือบดีขึ้น
4ใบครับ
เชิญครับ แสดงว่าหน้าตาดีเพราะว่าได้จั่วโอเวอร์ห้าใบเอ้ยไม่ใช่ใบเดียวสิ
โอเวอร์เข้าไปเมื่อกี้เธอเมื่อกี้ผมรอดไปละ
ไป ชึบชึบ
มา
เชิญครับ
จั่วการ์ดโอ้โห
อือหือ
ผมทิ้งคี
อือหือ
ไลท์เกียร์หนึ่งโซชาร์จหนึ่งโอ้โหผ่านเลย
โอ้โหช้าตัวเก่งอะคุณเชิญผมครับตัวหนึ่งครับ
แน่นอน ดีกว่าชาร์จทิกอะ
อือหือมีวิธีการละทิ้งกันแต่ว่าไม่เป็นไรครับทิ้งกระบาดดีกว่า
อุ้ย งั้นเขาลาทิ้งดวงดาว
ผมเปิด7ก่อน โอเคตอนนี้ยังมีให้ผมหยิบ ยังมีให้หยิบยังรักกันอยู่ยังรักกันอยู่ยังพอคุยกันได้
แล้วเกมที่แล้วอ่ะ
ไม่ต้องมาคุยดีกว่า
อันนั้นรักที่ใดใช่ไหม
รักที่ใดครับ
ปล่อยตายเลย
เกมไวรีบรีบ เริ่มหลังจอหนึ่งฮะ
แต่อุกกาบาตไหม
เอ้ยต้องไม่แปลกเอ้ยหยอกหยอกแปลกชาร์จหนึ่งครับ
นี่
โอ้ชาร์จโบ ไม่พอเป็นการ
เข้าเลยครับเข้าเลย
เก็ตทีมสติกเกอร์เอาที่เป็นการฮิวทิกเกอร์
โอ้ฮิวทิกเกอร์เด้งดาเมจนี่ครับ เก็ตทำไมตอนนี้โอเวอร์ทิกเกอร์ผมจั่วการ์ดหนึ่งใบ
รอทิกเกอร์อันนี้ไม่ใช่รอทิกเกอร์เหรอครับ
เริ่มเทิร์นจั่ว
ใช่รอทิกเกอร์หรือเปล่าครับเนี่ย
ครับผมมาเป็นดอทิกเกอร์เวอร์ชัน
เวอร์ชัน100 ล้าน
ตัวม่วง
อ๋อ
ทิ้งคีทุกคน ไร แย่แล้วตอนนี้คอโซชาร์จหนึ่งโอชาร์จฮิว
แห่หรือเปล่าครับโอ้ยแห่ มีคนแห่
8,000 Vanguard ครับ
ทิกหนึ่ง ออเวนการ์ดครับเจอเข้าครับมาดิ
หน่วย vanguard ได้เข้าครับออ vanguard ครับ
เล่นไม่เป็นตอนนี้ผมเล่นเป็นไงเทิร์นจั่วผมไปวันการแล้วครับคุณเกม
ผ่าน วิธีการเป็น
เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อ
เป็น แย่อวกาศ
คาวบอย
เป็นหอยทาก
อ๋อ
เล่น
จ่าย3เจอ1ครับมาลง
หรือว่าวิธีการอยากมอนเป็นโปเกมอน
อ๋อ อ๋อชาร์จหนึ่งครับ อ๋อ
จะขึ้นละขึ้นรูปมอน นามอนแปะตรงนั้นกระจู
What the hell 15 บรรยากาศครับ
Who's that Pokemon
Who that Pokemon
เท่าไหร่
15ครับ
เข้าเลยเข้าเลย
โอทิกเกอร์เก็ตไม่มีครับหนึ่งนาที
อุ้ยออกโอเวอร์ตอนนี้ก็ตัวชาร์จอีกแล้ว
ขาดแล้วครับ
Stand and draw
ผมไม่ได้กักแต้มเนี่ยไม่น่าผมไม่ได้กักแต้มผมยังยืนแดมเดียวอ่ะคิดเอา
ครับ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 
แล้วกัน
ครับคุณคนดี
โอ้ยโอ้ย
ทิ้ง front trigger ผมทิ้งแต่ trigger อย่างเดียวเลยไร
เอาเลยครับ แหมคุณจะไปต่างอะไรกับผมแต่ผมยังไอ้นี่อยู่
เอาใครเข้า soul ดีเกียร์สองเข้า soul แล้วกัน
เชิญเลยครับ
จั่วหนึ่ง soul charge โอ้โหชาร์จบัตเทอร์ soul ด้วย soul ตอนนี้มี7ใบ
7 ใบอ่าฮะ ขาดอีก8
ชาร์จ2
ถึงหรือเปล่า
โอ้โหคอนโดมิเนียมผม หมดละที่อยู่ผม
อัพแค่10เปล่าหรือจะ15เลยเทอนี้
เฮ้ย มาถึงได้ก็ดี
แสดงว่าไม่ถึงแล้วบอกอีกก็ถึงนะนี่ไม่เอานะเล่นกดตีนนะ
โซชาร์จหนึ่ง
เอาเลย โอ้ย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 เอาจริงแล้ว
แป๊บนึงไม่ใช่ คิดก่อน
ต้องตัวคนต้องคนนั้นหรือเปล่าครับ
คนนี้แล้วกัน
เอาเลยครับ
10 ใบพอดี โอเคผมเอาแวนการ์ดโจมตี 23,000 แวนการ์ดคาร์บาหนึ่ง จั่วการ์ดหนึ่งใบแวนบวกหมื่นบวก
ทุกคนผมควรทำยังไงดีบอกเขาว่าโนกาดเขาดีปะ
เดี๋ยวผมได้คี
เชิญเลยครับมาได้คีโชว์ผมหน่อยดิ ใบแรกนะ
วันหนึ่งนะ
อันนี้
พลัง
ไม่มี3แดมอะ
ใช่
โอทิกเกอร์จบเรื่องเลย รับจบโอ้อุกกาบาตเยอะเกินไปแล้ว
อุกกาบาตรับจบมากกว่าคุณอะไร21อีกข้าง28
อ๋อ28ไม่ต่างกันล่ะครับ กักข้างนี้ก็ได้
อ่ะ28นี่ skill ครับ
ข้างนี้ปล่อยครับฟอน
อุ้ยอ่ะ soul charge หนึ่ง
ฮิตเออใช่ฮิต
เข้า soul ไงแดมเอาเลยคุณปล่อยให้ผมได้ soul เพิ่มสอง
ฮิตเดียวครับ
soul เพิ่มใบหนึ่งเลยนะเนี่ย
เอาก็เอาเลยครับผมไม่โซ
อุ้ย
มือกี่ใบครับครับ
มือ6ใบ
เยลทิงเกอร์ครับผม อุกกาบาต2ใบฮะ ก็ผมได้หิ้วแบบกลับไปเส้นแบบเส้นปกติกับเขาบ้าง
เฮ้ยเส้นปกติถ้าไรสองฮิวนี่ไม่ปกติละ
ไงครับไม่ปกติร้องเลยอ่ะเพราะหน้าผมร้องเจี๊ยกเลยทีเดียว
อุกาอุกาเลย หวนขึ้นสุวานอน
มันเพื่อนสวานอนไม่ใช่บาโลแต่นี่เป็นลิง
ลิงยังไม่เข้าเด็กลิงอ่ะ
เด็กลิง โจหนึ่งอะ
เอาเลยอีกใบล่ะ
อีกใบหนึ่ง
ชัดจั่วอีกไหม
ก็จั่วปกตินี่แหละ
อุ้ยไม่ชาร์จด้วย
เล่นสไตล์อะ ไปเลยครับแปะสองเลย แต่ปกติจะมึงฮะไม่ชาร์จเลย
อุ้ย
ใช่ไหมชาร์จไปนึงโอ้ชาร์จอุกกาบาตครับเก่ง คนเล่นการ์ดเป็นก็งี้แหละเนาะ
เอ้ย
ต่อไปได้ฮิวแน่เลยผมจะไม่ผิดแวนวิ่งเลยครับใช่
เฮ้ยพูดอย่างนี้ กี่ใบ
5ใบครับ ยิงไปเลย5ตัว
ผมมี3ตัว
ใช่ ยิงแวนได้ไหมฮะยิงแวนยิงแวน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยิงแวนเดี๋ยวจะกลับเป็นบัตเทอร์โซ
อ๋อ28ครับ2คีเอง
ทุกคน
ไดเบิลคีนะ
บาดแผลที่กลางหลังคือความอับอายของนักดาบผมอ่ะ
โอเวอร์ทิกเกอร์เก็บ ไม่มีครับ ฮิวทิกเกอร์ครับ
โอ้โห
ครั้งแรกก่อนครับทุบฮิวครับพลังครั้งนี้ครับอีกครั้งหนึ่งครับฮิวครับ
ฮิว โอ้โหจากห้ายืนสนาม
พลังข้างนี้ครับ
พลังข้างไหนนะ
รับเลย พลังอย่างละข้างครับ
1อ่ะ2 damage
2 damage
ไม่มี ไม่มี
ตอนคุยกันได้20 Vanguard ครับเบาๆ
อีกข้างล่ะ
อีกข้างอันนี้เป็น15 25ครับขอ 15,000 อันนี้ขอ 10,000
เอา
อันนี้ทีเดียวครับเผื่อปล่อยเฮ้ยไม่ปล่อยได้ผ่านเลยครับ
Stand and draw ไม่ไลท์
ไม่ไรแต่
โซตอนนี้มี12ใบ โถ่เอ้ย อะไรกันเนี่ยโดนไดฮิวใส่ โดนไดคีเดียวยังไม่เจ็บพอโดนไดฮิว ผมลงคนนี้โซชา2
เอ้ยเอาเลยโซขาดใบหนึ่ง
โอ้โหชาร์จพีจีโอ้โหชาร์จบาโล ลงคนนี้
โอ้ยโอ้ยตีนะครับตีแวนนะครับน่ะ
แน่นอนครับ เพราะอย่างนั้นแล้ว ผมตีเลย
เอาเลยครับ
มาตอนเลย
ตีไม่เข้าโซชาร์จ
อือหือ
13 Vanguard
เสพครับเสพหมื่นโชะ
23ที่ vanguard counter blast 1จั่ว1ใบเอาเข้า soul
โอ้ ยไม่น่ารักก่อนเกมหนึ่งของผม ตัวเก่ง
call soul 2ใบ เอาไงดี
วนกองเปล่า
เดี๋ยวผมบอก
โอ้ยรีบเกิน
เออกองของใหม่เปล่า
โอ้ผม call 2คนนี้ด้วย
อ๋อ โอเค พี่จีครับทิ้งฮิวที่เพิ่งได้มา
ทูนได้ first check ไม่มี second check front trigger แถวหน้าเพิ่มมือ
แรงที่แรงเลยทีนี้
33
33% ด้วย อีกข้างนี้เท่าไหร่อ่ะเป็น38
38ครับ38
ไปครับโอ้ยฮิวครับฮิวได้ด้วยโอ้ยโคตรเก่งพลังแวนการ์ดนี่
โอ้
ฟอนไปเดียวอยู่เลยครับแน่
38 ผ่านเลย
เป็นจั่วครับ โฆษณาอะไรครับ
โอ้จะว่าตายเช็คเช็คเพอร์เช็คฮิวโอ้จะว่าตายไม่ต้องเช็คคีก็
จั่วหนึ่งครับ เล่นการ์ดเป็นก็งี้แหละครับ
แปดสองใบ
ใช่ครับผมอาจจะวิ่งผมอาจจะวิ่งแค่นี้พอหรือเปล่า
อุ้ยแค่นี้ด้วย
เออปัดเหงื่อปัดเหงื่อเป็นไงนะ
แย่ละ
มาอย่างนี้เหรอ ตรวจสอบครับจุกบาลใบหนึ่งไม่อยู่ในกองผมเก่งมาก ไม่เก่งเท่าไหร่
มีว่าแปดเปล่า
ไม่กี่ใบอ่ะ
มือหกใบเอง
6 ใบเหรอครับ
หกใบเองหกใบเองมีเปล่ามีเปล่า
ไม่มีครับวิ่งเลยงั้น
เฮ้ยกี่ใบอะ
3 ใบพอ
เอาตัวใหม่อย่างวะ
เอาไป 28 2เอ้ย3 8 2 คีครับขอพีจีหน่อย มีแล้วแหละ
Perfect guard ครับทิ้งคอนโดมิเนียม
สวยครับคีพลังข้างหมดเลย คีครับพลังข้างหมดเลยครับ
โอ้
ขอพีจีไปหนึ่งมีไหม
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
เป็น15เพิ่มมา25 35 45,000ครับให้เบาๆ45,000 3 คีเอง
โอ้ PG ให้ก็ได้คุณ ผมทิ้งเกรดสองด้วย
ผ่านเลย
Stand and draw ไม่เพอมือกี่ใบ
มือกี่ใบ4 8 ใบครับเชิญเลยครับ
เจ็บว่ะโดนยี่เจ็บว่ะทุกคน โดนยี่เจ็บว่ะเพื่อนโอ้โห ลงชาร์จสอง
เอาโอ้ยทำอะไร
ชาร์จคีชาร์จบาโล
นั่นแหละสุดยอด
ทีโพส ไอ้เหี้ยมัน
เสียบให้หน่อย
เสร็จครับเอาไปเลยผมให้
แวนการ์ดโจมตีคาราบาหนึ่งจั่วหนึ่งใบ
อยากบอกก่อน
เอาเข้า soul call soul สองใบ
พอใครบ้างครับ
จริงนะคนนี้จริงเหรอ
เฮ้ย วนกองจริงเหรอ ที่มีเกณฑ์หนึ่งแล้วเหรอ
skill
เฮ้ยเทคเลยวะมาดิมา
ตายแน่
อืม ไอ้ผมวนสองใบพอ
เชิญเลยครับ
วนสองใบพออยากได้
อันนี้
PG กับอยากได้ persona ขึ้นมือ
อ๋อถ้าไม่ขึ้นนะ
ตาย23 23
ตายจริงหรือเปล่าเหอะ 23
จะตายแล้วมันไม่ไป
2 คีเหรอโอ๊ย
ใช่ใช่ใช่ข้างนี้20ข้างนี้30
23 โอเวอร์แตกครับออกไปแล้ว โอเค
คุณเนาะ
เป็นคุณเนาะใช่ใช่เป็นคุณ
20 hit skill
ข้อนี้เท่าไหร่นะฮะ
20
30ป่ะ
30
30ขอฟอนต์ใบหนึ่ง อยากให้คิดมากเลยอะแต่
30เข้า30เข้าโซ่ไหนจัง
ปล่อยครับปล่อยครับ
ผ่านเลยผ่านเลยผ่านเลย
โอ๊ย น่าคุ้นๆนะเราอะ
ไอ้
ฉันจั่ว โอ๊ย
มีเพิ่มอีกไหม
เพื่อต่อครับ
โอ้โหคุณ
จบ โชโอ้ย
กองเหลือ6ใบแล้วนะยังไงดียังไงดี
กินที่ดวงผมแล้วสินะ
เฮ้ยที่กองมากี่ใบอะนับแบบ2ใบ
ไอ้ทีโพส
3 4 5 6 7 8 9 10 10ใบ
เชิญครับ
ฟังกูกลัวทีโพสของมึง
10 ใบเองงั้นหรือ โหโหเหลือ6ใบซึ่งกองก็6ใบพอดีแต่ว่ายังไงก็อยู่บนมือแล้ว
ใช่หรอมีกี่ใบฮะ
5ใบ
5 ใบ ผมต้องได้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสินะ
โอเวอร์งั้นเหรอ
ไม่ใช่เลย ผมจะเลยเมื่อผมไม่มีเธอหน้าแล้วใช่ปะ โอ้ย
อาจจะมีก็ได้นะ
จริงหรือเปล่า
เมื่อกี้กองเหลือเท่าไหร่6ใบ อ๋อ6ใบ
สปอยเลย
เฮ้ย อุ้ยเหลือ4ใบ
เอาเลยครับวันนี้ กินใบเดียวครับยิงปิ้ว28เอ้ย38ครับคิดเดียวเลย
ไปดูที
ข้างที่เหลือล่ะ
23 23โนกัดไหม
Perfect Guard ทิ้งบาโลแมกเนส
โอ้ยเหี้ยสาม
ไม่มีครับ
ตีเลยแล้ว
คีครับมีกี่ใบฮะ
มือ3
มือ3ข้างนี้หมดละ2ทีใช่ไหมที่เพื่อปล่อย
เท่าไหร่
33 2ทีครับ ข้าง23เองขอ 15,000 อันนี้ขอ25เดี๋ยวตกคิวตกทิกเกอร์ช็อตนี้เฮ้ยการสด
ตีไม่
โอเคคีเดียวครับเพื่อปล่อย ผ่านเลยครับ
Perfect Guard ผม stand and จั่วการ์ด โอ้โหจั่วอย่างนี้
แวนวิ่งเลยเปล่า ก็ต้องอย่างนั้นบอกคุณโซครบเปล่า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 5ใบพอดี
โอเคแวนวิ่งเลยเปล่าง่ายสุดช็อตนี้
มึงกับทีโพสเอ้า อะไร เอากูมาทำอะไร
เดี๋ยวคุณจะชาร์จต่อ
มันก็ต้องไปต่ออยู่แล้ว counter blast หนึ่ง
กอง ผมเหลือ5 ใบ
ถอดตัวจาก soul
ชาร์จไป
soul charge หนึ่งโอ้ชาร์จที่33เป็นการ2คลิ counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ
โอ้ยเรียผม อะไรไปตีอ่ะ โจ๊ะโอ้โซ
ขอ2 ใบ งั้นได้เวลาของ
โอ้โหไปแล้วที่ล็อบบี้เอาเพชรเอาเว้ย
คนนี้กับคนนี้
แวนวิ่งเท่าไหร่
33 2คลิ
33 PG เลยง่ายสุด
โอ้โหง่ายๆเลย Twin Drive First Check Critical Trigger
เอาเลยคนนี้
ผลทั้งหมดตกกับคนนี้
อ๋อให้คนนั้นเลยครับ
เฮ้ยแป๊บนึงนะผลทั้งหมดตกคนนี้ดีกว่าคนนี้ดีกว่าคนนี้ดีกว่า
เอ๊ โอเคพวกผมไม่
ผมลืม
ถ้าผมไม่บอกคนนี้ก็น่าจะเรื่องหาเลย
เดี๋ยวกองหมดเดี๋ยวกองหมด ชี้
โอ้ยเอาเลยครับ
คนนี้หมด
เชิญเลยครับ
32คลิครับมี skill
32 คี กองผม โอ้ย ถ้าผมปล่อยผมก็ให้นี่ไงดิ
เหลือ5ใบมือ ยังไงดีกองคุณก็หมดก่อนผมอยู่แล้วคุณผมมีตัวบนกอง
ผมก็ได้ไม่ได้อะดิ ไดเบิลทิกมาอย่างงี้คุณเท่าไหร่30
30อีกข้างก็30 30 บาทรักษาทุกโรค
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยครั้งหนึ่งก่อน
หรือเปล่าวะอันนั้น20 บาทหรือเปล่า
อ๋อผมมี5แต้มนี่ว่ะ ก็ตายอยู่ดีอะมือไม่มีกันกันไม่พอ
เรียบร้อยโดนยื้อเกมแล้ว
ผมเหลือ trigger 2ใบนี่วะ
เนี่ยเหลืออีก2ใบเนี่ยคุณผมเหลือ trigger 4ใบผมก็ต้องได้ทิกๆอยู่แล้วว่า
โอ้โห
เริ่มเทิร์นจั่วฮิว ก็ จบแล้วคลิปไฟในวันนี้ระหว่างบาโลแมกเนสปะทะกับ
กาบิเดียนิวซิงเกอร์ครับผม
ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่า มีอะไรอยากติชมพวกเราก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยก็วันนี้พวกเราผมเกมละ
ม่อนครับ
ต้องขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะครับบ๊ายบายเจอกันครั้งหน้า
ซาโยนาระครับผม